ครับก็สวัสดีวันพุธ ที่ห้ามกราคมหกห้านะครับ ในคลิปนี้มาดู เครื่องซักผ้าซัมซุง มาด้วยอาการไฟช็อตนะครับเนื่องจาก เนื่องจากหนู คุณหนูท่านได้ ทะลุเข้าไปในห้องเครื่องนะครับ อันนี้ผมแกะน็อตออกมาแล้ว ดูจากเบื้องต้นแล้วก็ โอ้กัดสะพรุนนะครับหลายที่หลายจุด ถอดสายน้ำแล้วก็ดูแผงด้านบนนะครับ เพราะว่าลูกค้าท่านบอกว่ามันช็อตอยู่ด้านบน ของซัมซุงรุ่นนี้จะเลื่อนไป อ่าด้านขวามือนะครับ ถ้าไม่เลื่อนก็ริมด้านหน้าจะหักหมดนะครับ นี้ก็ยกออกมาครับ สารพัดสารเพ โอ้โหโดดไปเลย อ่าครับถ่ายมือเดียว โอเคครับก็จะมี รังหนูนะครับอยู่ด้านในเลย อันนี้ก็พรุนเลยครับ โอเคเราต้อง แกะรางน้ำตัวนี้ออกมานะครับเพื่อทำความสะอาด ก็รื้อเยอะพอสมควร ครับ สายไฟก็มีขาดสีแดงหนึ่งเส้นนะครับ สวิตช์ไฟฝา ทีนี้เราจะถอดรางน้ำ ต้องแกะหมดตัวนี้นะครับ แล้วก็น็อตยึด ชุดนี้ก็ออกนะครับ น็อตยึดนะครับสามตัว งัดออกมาแล้วครับตัวนี้ยากนิดนึง ดูถ้าซีลน้ำไม่รั่ว ดูลักษณะน่าไม่ได้ใช้นานแล้วครับ โอเคถอดน็อตออกหมดแล้ว ง้างขึ้นครับ ตัวนี้จะมีลิ่ม โอเคครับ ง้างขึ้นแล้วครับ ตัวนี้ผมก็จะถอดรางน้ำออกมาล้างนะครับ แล้วก็ซ่อมนะครับ บีบกิ๊บด้านบนออกนะครับ หกขา ก็ไม่มีตัวหนูน่าจะไม่อยู่แล้วครับ ก็ต่อสายไฟ ตัวนี้สวิตช์ฝานะครับ สวิตช์ฝาขาดหนึ่งเส้นสีแดง แล้วก็มีสายมอเตอร์ขาดนะครับ หนึ่งเส้น เท่าที่เห็นนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมต่อแล้วจะเทสให้ดูครับ อันนี้ผมต่อแล้วนะครับ ใส่สายหดบัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะใส่ กลับคืน ตอนนี้ผมประกอบกลับคืนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงที่หนูกัดนี่ก็เอาอีพ็อกซี่นะครับ อุดไว้เผื่อน้ำรั่วกระเด็นออกมานะครับ แล้วมันจะไหลโดนแผงนะครับ โอเคครับ ครับหลังจากที่ต่อสายสองเส้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาทำการทดสอบกันดูนะครับ โอเค อันแรกเอา ซักกันนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ ทีนี้ปั่นแห้งนะครับ ปั่นแห้งทำงานครับ โอเคครับ ทดสอบสวิตช์ โอเคครับ สวิตช์ตัดเบรกทำงาน ใช้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่สายไฟขาดสองเส้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีปีใหม่มีความสุขทุกท่านห่างไกลจากโควิดครับ